สวัสดีครับช่องทำมาหาแดกวันนี้พามาเที่ยวที่
แต่ว่ามันเขียน
ประจวบคีรีขันธ์ จะไป เที่ยวที่
เด็ก
พระมหานคร
ไม่กลัวได้เด็กมาเด็ก
<laughs> อ๋อ อย่าลืมนะครับเนี่ยพามาเที่ยวดูชมบ้านเมืองของเขามาจากเกาะยาวดู เออ จะไปเที่ยวภูเก็ตอ่าจะไปเที่ยว ที่ กรุงเทพมหานคร
แต่ละกองมาแล้วเนาะแต่ละกองแล้วเนาะ
<laughs> วันนี้ถ่ายให้พี่เนาะอ่าชาว เนี่ยรถลาบ้านเมืองเขาไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราอยู่เกาะพอมาเที่ยวในเมือง <laughs> เออบ้านเมืองก็สวยงาม เราอยู่ที่ในเกาะดูแต่เรือ เพิ่งมาเห็นรถเนี่ย
เพราะว่าแต่ละกองมันก็คือมันก็ต้องมี
อ๋อขึ้นสูงแรงเลยนี่
มาถึงมา มีรถไหนมานะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อเยอะมีเลยน้อง
มา เที่ยวแต่เมื่อวานนี้เพิ่งถึงเนี่ย อ่าประจวบคีรีขันธ์เลย อ่า
โอ้คนสุดท้าย จ้าเนี่ยนะ เก จ้า ไปถึงก็กันจ้าใจให้คุยร่างไง เพราะว่ายุคกันจ้านั้นถึงผมไม่ทำการเนี่ยก็ทำการถึงคุยปิดผู้เดียวเลย
ว้าวว้าว
เป็นยางฆ่าเรา เออเป็นลูกออกด้วยไม่ความบอกการพูดเยอะก็มาลงมุดก็ไปได้ก็เออผู้ปันก็หัวลงเหตุไม่ไปเยอะเลย
ซึ่งทีนี้ถ้าเบื่อ ลุ้นลุ้นมกก็ได้
เออผม
บ้านก็สวยงามดี อ่าได้มาดูมาชมบ้านเมืองของเขา เออ
อะไรกินไปเลยปีนี้ เข้าไปช่วยเนาะ
มาท่องเที่ยว จะไปกรุงเทพพระมหานคร นี่ก็ถ่ายวิวทิวทัศน์ทางจะไป เออเนี่ยประจวบเรา เดี๋ยวเราออกมาข้างนอกเมืองไม่ได้เข้าในเมืองออกมาสายข้างนอก เออ เอาในเมืองวุ่นวาย <laughs> เที่ยวมาอะไรกัน โอ้
เขายังไม่ได้โค้งเลย เขามันเขาเดินในนี้ครับ ไป ไปทางนี้นี่ เยอะเลย เยอะ
อยากไหม
เยอะลงไปเราเอง เยอะ เยอะเยอะ ไอ้ว่าที่แกจำมันแกจะว่าย้ายชื่อมาของแกนะ
พอดี เราเป๊ะเนี่ยเราเราก็รู้เลยว่า ฮะ ใครก็ฮะเราไป อยากฮะกันนะ
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่องทำมาหาแดกพามาเที่ยวภูอ่ากรุงเทพอันนี้ <laughs> ยังไม่ถึงที่
นั่นน่ะไอ้น้องมองวันนี้เธอแล้ววันนี้จะสี
สวัสดีนะครับ